สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาตุลประจำเดือนมีนาคม 2564 ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม subscribe like share แล้วก็คอมเมนต์ใน channel นะคะ เราลองไปอัปเดตสถานการณ์ด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีตุลในช่วงเดือนมีนาคมกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ นี่ก็คือภาพโดยรวมของสถานการณ์นะคะ ก่อนอื่นเราไปดู Energy พลังงานตัวตนของชาวราศีตุลนะ ในด้านความรักในช่วงเดือนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับ Energy ชาวราศีตุล Eight of Swords Eight of Pentacles The Fool และ Four of Wands นะคะ ถ้าจะพูดถึงในเรื่องของ energy นะคะ ทางด้านอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิดแล้วก็จิตใจเนี่ยก็จะต้องบอกว่าอยู่ในภาวะที่บางทีมันมีความอึดอัดอยู่เหมือนกันนะคะ Eight of Swords เนี่ยคือไพ่8ดาบนะคะ ไพ่8ดาบเราอาจจะรู้สึกว่า unable to take action นะคะ ไม่รู้จะ take action อย่างไรดีนะคะ เพราะว่าอาจจะอยู่ในภาวะอึดอัด หรือว่าเราอาจจะรู้สึกถึงบางทีมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดปัญหาเดิมๆนะคะ ซ้ำๆของความสัมพันธ์ แล้วก็ยังอาจจะหาทางแก้ไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าชาวตุลก็ดูเหมือนมีความพยายามนะคะ Eight of Pentacles make an effort ก็คือพยายามนะคะ จะพยายามทำให้ดีที่สุดกับเรื่องราวของความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ใน energy ตรงนี้เนี่ยบางทีในเดือนมีนาคมเนี่ยชาวตุลอาจจะหันไปทุ่มเทในเรื่องของการงานการเงินมากเป็นพิเศษด้วยก็ได้นะคะ ตัวเรายังหวังนะในเรื่องของการที่จะมีการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะแบบกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ในความสัมพันธ์ที่แบบว่าให้มันมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ตัวเราเนี่ยก็ดูเหมือนว่ากำลังจะปล่อยวางมากยิ่งขึ้นนั่นเอง Four of Wands แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราก็ยังรู้ได้ถึง energy ของความเป็น soul connection นะคะ ความเป็น soulmate คือ two soul feel connected คือยังมีความเชื่อมโยงผูกพันกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องบอกว่าในเรื่องราวความสัมพันธ์ครั้งนี้มันค่อนข้างจะเหนียวแน่นนะคะ ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ แล้วก็ความผูกพันกับตรงนี้นะคะ บางคนอาจจะดีลอยู่กับ soulmate ของตัวเองก็ได้นั่นเอง นี่ลองดู energy ของเขาบ้าง energy เขาคนนั้นของชาวตุลในช่วงเดือนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอทราบ energy ตัวตนเขาคนนั้น Eight of Wands Justice Ten of Wands และ The Emperor นะคะ ในตัวตนของเขานะคะ เขาอาจจะมีความคิดอะไรบางอย่างนะคะ ที่อยากที่จะ ทำกับความสัมพันธ์นี้ คือในลักษณะที่อยากจะให้มันมีความก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะแบบว่าเป็นการคิดที่แบบ ปุบปับฉับพลันขึ้นมานะคะ แต่ว่าในความคิดครั้งนี้มันอยู่ภายใต้ของเหตุผลนะคะ เขาจะมีเหตุผลมารองรับต่างๆ นานาว่าการที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันก้าวหน้าพัฒนาไป ซึ่งเขาอยากให้เป็นเช่นนั้นนะ แต่ว่ามันดูเหมือนว่า มันก็มีปัญหาอุปสรรคเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของ อาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะคะ หรือว่า ความเหนื่อยกับความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าในเรื่องของบางทีมันเขามีภาระเยอะแยะมากมายก็ได้นะคะ ภาระที่ต้องแบกรับมากมายนะคะ มันอาจจะทำให้เขาเนี่ย ไปได้ไม่เต็มที่กับความสัมพันธ์นี้ ประกอบกับตัวเขาเนี่ยอาจจะมีอีโก้บางอย่างนะคะ แล้วก็ มันเป็นตัวตนของเขาด้วยนะคะ ในไพ่ สถานการณ์ตรงนี้เนี่ยนะคะ บอกถึงความเป็น The Emperor อย่างชัดเจน บางคนอาจจะดีลกับ ชาวเมษก็ได้นะคะ คือเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีโปรไฟล์ที่ดีนะคะ ในตัวของเขานะ บางคนอาจจะเขาเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ มีตำแหน่ง มีอะไรที่ดีนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีความเป็นผู้นำสูงอะไรแบบนี้นะคะ การที่เขาจะทำอะไรอย่าง ใจร้อนอะไรแบบนี้ เขาก็อาจจะต้องคิดแล้วคิดอีกอยู่ภายใต้การ ใช้เหตุผลในการคิดสระตะต่างๆ นั่นเองนะคะ นี่ก็คือตัวตนของเขานะคะ ทีนี้เราลองไปดู ข้อความในใจที่เขาอยากจะบอกนะคะ ในช่วงเดือนนี้สำหรับความรักเนี่ย เขาคนนั้นอยากจะบอกชาวตุลว่าอะไรนะคะ I'm sorry that I let you down มันคงจะมีช่วง ที่ เขารู้สึกเสียใจที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังเหมือนกันนะคะ หรือสิ่งที่เขาเคยทำให้คุณผิดหวังในอดีตเนี่ย เขาอยากจะบอกเสียใจแล้วก็ขอโทษกับ สถานการณ์ตรงนั้นเหมือนกัน I think I see you everywhere เขามีภาวะของความคิดถึงคุณนะคะ เขาอาจจะแอบสืบแอบส่องเรื่องราวของคุณ หรือเข้าไปดูรูปคุณ นะคะ เขาคิดว่าเขาเห็นคุณในทุกๆที่นะคะ แสดงว่ามองไปทางไหนก็มีแต่คุณ เขาคิดถึงคุณนั่นเองในกรณีที่มีการห่างเหินกันไปนะคะ If you were me you would do the same ไอ้ความ ที่เขาเคยทำอะไรที่มันอาจจะเป็นความผิดพลาดอะไรต่างๆนะคะ เขาบอกว่าถ้าคุณเป็นเขาคุณก็อาจจะทำแบบเดียวกันก็ได้นะ I'm afraid you will say no เขากลัวว่าคุณจะปฏิเสธเขานะคะ อาจจะเป็นช่วงที่แบบว่า มีปัญหาบางอย่างนะคะแล้วการที่เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์หรือกลับเข้ามาพูดคุย หรือแม้แต่การง้อขอคืนดีเนี่ย เขาอาจจะกลัวว่าคุณจะปฏิเสธเขาเขาเลยอาจจะอยู่แบบลักษณะเฉยๆ นิ่งๆ ไปก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นการ keep form ของเขาอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ตามลักษณะของ The Emperor นั่นเอง นี้เราลองมาดูนะคะสถานการณ์เป็นยังไงนะคะ ก็ต้องบอกว่า คุณกับคู่ของคุณเนี่ยนะคะ มีลักษณะของ King of Pentacles แล้วก็ Queen of Pentacles นะคะ มีความเป็นคู่กันนั่นเอง เป็นคู่กันเหมือนกับแบบเป็นคู่เหมือนกิ่งทองใบหยกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือถ้ายิ่งอยู่ด้วยกันเนี่ยก็จะยิ่งสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยอะไรแบบนี้นะคะแกแบบว่าใส่ใจกับในเรื่องของฐานะนะคะ การเก็บเงินเก็บทองอะไรช่วยกันสร้าง ช่วยกันทำมาหากินอะไรแบบนั้นไปนะคะ บางคนอาจจะดิวอยู่กับคู่ที่เป็นชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันก็ได้นะคะ ตรงนี้ ในเรื่องของ energy ตรงนี้เนี่ยนะคะ มันมีแบบบางทีเนี่ย ความสัมพันธ์ปล่อยให้มีบุคคลอื่นเข้ามาวุ่นวายกับความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะ ในเรื่องของ3ถ้วยกับ7ดาบนะคะ ในจุดที่ผ่านมาอาจจะมีเข้ามาอะไรอย่างนี้นะคะ <coughs> มันก็เลยแบบ ทำให้คุณกับเขาเนี่ยนะ มันอาจจะมีภาวะของความห่างเหินได้นะคะ ความห่างเหิน เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่ห่างเหินคุณจะคิดถึงกันนะคะ มีความคิดถึงแล้วก็รู้สึกว่าเสียดายในคืนวันเก่าๆนะ อาจจะย้อนคิดไปถึงวันเก่าๆที่แบบว่ามันดีต่อใจอะแล้วมันก็ยัง ไม่สามารถที่จะลืมเลือนได้นั่นเองนะคะ แต่ว่ามีคนที่พยายามกับความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะเป็นเขาก็ได้ที่แบบ อยากที่จะทำความสัมพันธ์นี้ให้มันดี หรือว่าพยายามมากขึ้นตัวคุณเองก็ด้วยนะคะ ใช่ เพราะว่าคุณมีไพ่ make the effort ตัวคุณเองพยายามที่จะ ทำทุกอย่างนะคะ ที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นกลับคืนมาเหมือนเดิม หรือว่าให้มันแบบ เป็นไปได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นไปได้นั่นเองนะคะ แต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องราวของคนเก่าๆ คนใหม่ๆ เข้ามาวนเวียนในชีวิตของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ และมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้เหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามในเดือนนี้เนี่ยคุณ <coughs> นะคะ Energy King of Pentacles กับ 9 เหรียญเนี่ยก็จะบอกว่า ค่อนข้างโฟกัสไปในเรื่องของการเงินมากเป็นพิเศษ นะคะอาจจะไปวางแผนเรื่องการเงินหรือว่าอาจจะมีความสำเร็จเข้ามาในเรื่องของการเงินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าการเงินจะเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งในชีวิตของคุณในช่วงนี้ โอกาสที่จะได้ประสบความสำเร็จหรือว่าเฉลิมฉลองมีไหมมีนะคะอาจจะไปใช้ชีวิต การฉลองเรื่องของความสำเร็จได้นะคะ3ถ้วยหรือว่าในเรื่องของการที่อาจจะ ใช้เวลาอยู่กับพรรคพวกเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างนี้นะคะ คือเหมือนกับว่าในเรื่องราวเศร้าๆเกี่ยวกับความรักคุณอยากจะลืมมันตรงนั้นนะคะเพราะว่าถ้าคุณไม่ไปโฟกัสเรื่องการเงินหรือไปอยู่กับ สังคมบ้างเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเศร้ายิ่งขึ้นไปอีกคุณก็เลยคิดว่าโอเคงั้นต้องปรับ energy ใหม่ละ นะคะเราเบี่ยงเบนไปสู่การที่จะ หันไปดูแลในเรื่องของธุรกิจการงานการเงินอะไรแบบนี้มากกว่านั่นเองนะคะซึ่งถามว่าความสัมพันธ์เนี่ย บางครั้งมันก็เกิดอารมณ์ท้อนะคะอารมณ์ท้อหรือว่าอยากที่จะ ไปให้พ้นหรือว่าหลีกหนีความสัมพันธ์ไปแต่มันก็ดูเหมือนว่ายังทำไม่ได้เนาะยังมีการ ยึกยัก คือจะไปจะ move on ก็ยังไปไม่ได้นะคะก็ยังถอยกลับมาดูอยู่ตลอดมีในเรื่องของความคิดถึงนะคะก็จะต้องบอกว่าสองคนนี้นะคะมีอีโก้ใส่กันนะคะตัวคุณเองนะโดยเฉพาะตัวเขาเนี่ยนะคะตัวเขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้สูงนะ แล้วก็คุณอาจจะดีลกับคนที่เป็นชาวสิงห์นะคะ Strength แล้วก็ The Emperor ชาวเมษนะคะอย่างที่บอก ตัวเขาเนี่ยอาจจะแบบไม่ค่อยชอบกันที่จะต้องมาถูกควบคุม control อะไรแบบนี้แล้วเขาอาจจะเข้าใจว่าคุณไปควบคุม control สถานการณ์นะคะ คือถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยเหมือนกับมีคนที่อาจจะรู้สึกอึดอัดก็ได้นะคะที่แบบเหมือนโดนควบคุมความสัมพันธ์อะไรแบบนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ย เขาเป็นคนที่ยอมคุณนะเขาเป็นคนที่แบบรักคุณมากอะแล้วเป็น energy ของคู่กันด้วยนะคะ The Strength เนี่ยนะคะแต่ว่าแบบเหมือนกับแบบ ยังมีความต่างคนต่างไม่ค่อยยอมลงให้กันนะเหมือนต่างคนต่างก็อยากให้อีกฝ่ายหนึ่งยอมเราอะไรแบบนี้นะคะจริงๆแล้วทางแก้จะมีได้ง่ายมากก็คือต้องมีฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะคะ เปลี่ยนเป็นความรู้สึกให้ความรักความเข้าใจความอ่อนโยนนะคะแล้วก็การเอาใจใส่ดูแลอะไรเงี้ยมันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยราบรื่นยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะทีนี้ในความหวังของคุณเนี่ยคุณก็คิดว่า คุณอยากจะประสบความสำเร็จในทุกด้านนะคะในช่วงนี้ทั้งด้านการงานการเงินนะคะก็ อยากจะให้มันสำเร็จยิ่งขึ้นไปอีกคุณก็เลยอาจจะมุ่งไปในเรื่องของการงานการเงินยิ่งขึ้นไปอีกก็ได้นะคะแล้วในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยคุณก็แอบหวังว่า ถ้าหากว่าความสัมพันธ์เนี้ยนะมันสามารถไปต่อได้แล้วมันไปถึงจุดที่ประสบความสำเร็จนะคะอาจจะมีเรื่องของ commitment หรือการแต่งงานหรือว่าการประสบความสำเร็จในชีวิตครอบครัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนี่คือความ ฝันแล้วก็ความหวังของคุณเลยทีเดียวแต่ณตอนนี้นะคะถ้าหากมันยังทำอะไรไม่ได้มากคุณก็ มา ดูแลในเรื่องของการเงินตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าอยู่กับตัวเองในช่วงนี้นะคะหลักๆเลยก็คืออยู่กับตัวเองนะแล้วก็แต่ก็เป็นการอยู่ที่มันมีความสุขสงบทางจิตใจหรือความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะมากกว่าในอดีตที่ดูเหมือนเป็น5ถ้วยนะคะความเศร้าหมองหม่นหมองเนี่ยมันจะเปลี่ยนนะคะ turn energy ไปเป็นความสุขนะคะกับสิ่งที่แวดล้อมรายล้อมตัวเราความสำเร็จต่างๆที่เข้ามาอะไรเงี้ยซึ่ง มันดูดีมากนะแต่ถ้าถามว่าความหวานในเรื่องของความรักในช่วงนี้ความหวานมันอาจจะไม่ได้เต็มร้อยนะคะแต่ว่าความสุขความสำเร็จด้านอื่นๆน่ะมันค่อนข้างจะเติมเต็มคุณมากพอสมควรเลยทีเดียวนั่นเอง นี่เราลองมาดูนะคะ โมเมนต์อะไรที่โดดเด่น ภาพความรักความสัมพันธ์ของ ชาวตุลในช่วงเดือนนี้นะคะ ของทั้งสองคนเป็นอย่างไรบ้าง ขอภาพความรักความสัมพันธ์ของชาวตุลนะคะ ถามว่ามันใช้อาจจะมีในช่วงเวลาที่ได้กลับมาพูดคุยนะคะ หรือว่า เจรจาพบปะอะไรอย่างนี้มีนะคะ ด้วย3ถ้วยด้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ตรงนี้นะคะ Six of Wands นะคะ มันเหมือนกับแบบ คุณอาจจะได้กลับมาพูดคุยหรือใช้เวลาร่วมกันตรงเนี้ยมาตกลงเจรจานะคะ อะไรร่วมกันพอสมควรนะคะ คุณอาจจะมีการตัดสินใจกันนะคะ ตัดสินใจว่าจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์ดีอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเหมือนกับต่างฝ่ายต่างอาจจะยังไม่ได้เปิดใจเต็มที่นะคะ หรือว่าอาจจะยังไม่ได้เปิดเผยความในใจของกันนะคะ แต่มันมีไพ่ความรักอยู่นะคะ Two of Cups เนี่ยมีความรักแต่ว่าเหมือนยังมีการใส่หน้ากากบางอย่างเข้าหากันนะคะ หรือว่าการที่อาจจะไม่ได้พูดความจริงทั้งหมดก็ได้นะ หรือ เราไม่ได้บอกเขาเรามีความรักอยู่ในใจแต่ไม่ได้ แสดงออกในช่วงนี้นะคะ หรือว่าไม่ได้เปิดเผยให้ อีกฝ่ายหนึ่งรู้ในช่วงนี้ก็ได้ นี้เราลองไปดูนะคะว่าเส้นทางแห่งความรักเป็นยังไง เส้นทางแห่งความรักของชาวตุลนะคะในช่วงนี้ Money Mattress เนี่ยค่ะMatters นะคะเรื่องของเงินค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องใหญ่ในปักนี้เลยนะคะ ในเดือนนี้เลย เพราะว่าเงินเข้ามามีอิทธิพลมากนะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ อันที่1 อันที่2อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีปัญหาในเรื่องของการเงิน และอันที่3ก็คือ คุณ อิทธิพลของการเงินช่วงนี้นะคะ อาจจะทำให้คุณเนี่ยปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ หันไปโฟกัสเรื่องการเงินมากเป็นพิเศษนั่นเอง sudden event นะคะ บางทีต้อง สองคนเนี่ยระวังในเรื่องของการมีอีโก้ใส่กัน มีอะไรก็ไม่สื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาใช่ไหมคะ แบบบางทีไปเล่นไมค์เกมกันอะไรกันนะคะ มีอีโก้ใส่กันนะคะ เธอไม่ยอมฉันไม่ยอมหรือว่า ไม่มีใครเป็นฝ่ายที่จะยอมใครก่อนอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดี หรือว่าเกิดเหตุการณ์ที่แบบ ไม่ได้คาดคิดได้มากเหมือนกันนะคะ เช่นอาจจะมีการ ทะเลาะกันงอนกัน หรือว่าแบบว่าไม่ได้พูดคุยกัน จู่ๆก็ไม่พูดกันขึ้นมาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นฉับพลันก็คือ พยายาม ดูแลนะคะในเรื่องของการเงินนะคะให้มัน smooth ไปในเดือนนี้ ให้ได้นะคะ เพราะคุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จแหละ เพียงแต่ต้องอาจจะรอบคอบในเรื่องของการเงินนั่นเอง นี้เราลองไปดูว่า คำถามนะคะ ชาวตุลมีคำถามอะไรในใจหรือเปล่า เราจะไปถามจาก Oracle เพื่อที่จะให้คำตอบนะคะ สิ่งที่ชาวตุลถามนะคะคำตอบบอกว่า you don't need to know now <laughs> คุณไม่จำเป็นต้องรู้ตอนนี้นะคะ คุณถามอะไรในใจเอ่ยไพ่บอก you don't need to know now ไม่จำเป็นต้องรู้ในตอนนี้หรอกนะ <laughs> และ nothing wrong with you ถ้าจะบอกว่าคุณทำผิดอะไรหรือเปล่า หรือคุณมีอะไรผิดหรือเปล่าพลาดกับความสัมพันธ์นี้ไม่นะคะ คุณไม่ได้ทำผิดพลาดอะไรกับความสัมพันธ์นี้นะ ก็เหมือนกับว่าก็คุณในสถานการณ์ตรงนั้น คุณก็คงทำดีที่สุดแล้วนั่นเอง นี้เราลองไปดูว่า Love and Romance อยากจะมาบอกอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับความรัก ในครั้งนี้บ้างนะคะ True Love เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าความรักครั้งนี้ของคุณเนี่ยก็จะบอกว่า มันเป็นความรักแท้นะคะ เป็นความรักแท้ หรือว่าสามารถพัฒนาไปเป็นความรักแท้ได้นะคะ ขอให้ประคับประคองกันต่อไปให้ดีนะคะ แล้วก็ Angel จะมาให้คำแนะนำ3ใบ Passion Love yourself first และ Deception เนี่ยค่ะ มันมีเหมือนภาวะการที่ยังมีการปกปิดอะไรบางอย่างอยู่นะคะ คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะยังไม่ได้เปิด เผยนะคะ หรือว่าบอกถึงสิ่งที่ตัวเอง รู้สึกนึกคิดก็ได้นะคะ หรือว่ามันมีอะไรบางอย่างนะคะ ที่แบบว่า ยังเป็นส่วนที่ ความจริงที่ไม่ได้บอกออกมาทั้งหมดนะคะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีทั้งความรักนะ แล้วก็มีทั้ง passion อยู่นะคะ ยังไงก็ลองพยายามดิวกันโดยใต้พื้นฐานของ love yourself first นะคะ yourself respect make you more romantically attract เพราะว่าในเรื่องของการรักตัวเองเลือกตัวเองเห็นคุณค่าของตัวเองเนี่ยนะคะ มันจะช่วยแก้ไขสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีนั่นเอง นี่ก็คือเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวตุลนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะอัปเดตคลิปใหม่ๆ แล้วก็ <coughs> กด subscribe และ share ให้ช่อง Nillaya Tarot นั่นเอง ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ